สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ พามาชมงานติดตั้งหลังคากันบ้าง2สี2สไตล์เลยคุณพี่ ต้องบอกก่อนหลังคาผ้าใบตอนนี้สีอาจจะมีตัวเลือกน้อยลงทุกทีนะ แต่ก็ยังพอมีบ้างนะคะ ถ้าดำล้วนเนี่ยหมดเกลี้ยงนะคะ โทนดำตอนนี้จะมีเป็นดำแดงดำน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำเงินแดง เทาแดงเทาน้ำเงินประมาณนี้นะคุณพี่คร่าวๆไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าหลักๆน้องออกเรื่อยๆนะคะสต็อกอาจจะรันไวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้ใช้ในช่วงเทศกาลนะคุณพี่รีบมาติดนะคะหนูไม่รู้ว่าภายในสัปดาห์นี้จะมีอีกล็อตเข้ามาไหมนะคะยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าใครกังวลเดี๋ยวกลัวไม่มีของสั่งจองไว้เราเก็บของให้นะคะแล้วก็นัดวันเข้ามาติดตั้งแต่ว่ามาก่อนสิ้นปีนะจ๊ะก็คือร้านเปิดถึงวันที่30นะคะปิด6โมงเย็น9โมงเช้าเปิดทำการนะคะแล้วก็สำหรับ2คันนี้ค่ะ Isuzu D-Max นะคะคันนี้พิเศษก็คือติดตั้งได้เลยไม่พิเศษหรอกเป็นเรื่องปกติ <laughs> ยึดกับตัวหูยึดกระบะแต่คันนู้นพิเศษกว่า Revo 4ประตูเป็น liner ที่มากับตัวรถนะคะมันไม่มีจุดยึดลูกค้าต้องเพิ่มหูยึดไปก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเดี๋ยวพาดูนิดนึงนะคะ สำหรับตัวจุดยึดนะคะอย่างคันนี้ค่ะเป็น liner โตโยต้านะคะมันจะไม่มีหูยึดตรงกลางก็แนะนำให้เพิ่มหูยึดกระบะแบบนี้เข้าไปค่ะหูยึดจะเป็นงานของที่ร้านนะคะก็คือราคาคู่ละ300บาทเท่านั้นก็คือพร้อมใส่กับ liner ลูกค้าเลยเวลาเราถอดหลังคาแล้วเก็บหูยึดกระบะเอาไว้ใช้ผูกเชือกผูกของได้นะคะไม่จำเป็นต้องถอดออกเนาะ ไม่เจาะกระบะนะคะเราไม่แนะนำให้ลูกค้าเจาะอยู่แล้วเพราะว่าหลังคาเราใช้แบบชั่วคราวถ้าคุณพี่ถอดออกมาเจาะให้ liner เป็นรูมันเสียหายนะคะแล้วก็อีกอย่างบางทีน้ำคงน้ำเข้าเนาะแนะนำให้ใส่เป็นหูยึดแทนกระบะหูยึดกระบะแทนเข้าไปดีกว่าก็จะได้เก็บไว้ใช้ยาวๆหลังคาเป็น free size นะคะจะสังเกตว่าไซส์หลังคาเราเท่ากันเลยคุณพี่ทั้งตัว รถ Revo แล้วก็ D-Max All New คันนี้รถเป็น4ประตูเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่ไม่เหมือนกันก็คือ รุ่นรถนะคะแล้วก็จุดยึดเนาะหลักๆถ้าเป็น D-Max All New อย่างตัวนี้ค่ะสามารถยึดกับตัวหูยึดกระบะได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือไม่จำเป็นต้องเพิ่มหู อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่ารถลูกค้าเนี่ย liner แล้วก็หูยึดกระบะเป็นแบบไหนนะคะตำแหน่งก็คือจะจัดตัวตะขอไปให้ตามที่รถลูกค้าเป็นนั่นแหละนะคะกรณีอยู่ต่างจังหวัดสินค้าจะส่งได้แต่ว่าไม่มีเก็บปลายทางแล้วก็ทางนี้ในส่วนของตัวหลังคาผ้าใบนะคะตอนนี้ยังพอส่งทันนะคุณพี่แต่ถ้าเลยสัปดาห์นี้ไปเนี่ยคิดว่าน่าจะส่งไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่าขนส่งบางเจ้าหยุดแล้วนะคะยังไงถ้าใครมีแผนจะใช้ช่วงนี้ก็เตรียมตัวสั่งได้เลยนะคะก็จะได้เผื่อเวลาในการรับสินค้าแล้วก็ไม่ฉุกละหุกเกินไปเนาะกันแดดกันฝนได้แบบชั่วคราวนะคะผลิตจากผ้าใบ 600D ด้านในเคลือบ PVC ค่ะไม่ใช้งานแนะนำถอดออกติดตั้งแล้วไม่ต้องแจ้งขนส่งนะคะที่สำคัญก็คือไม่เจาะตัวรถในเซตเนี่ยมีชุดตะขอไปให้ ขอบคุณค่ะ ยึดทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะคะ ทั้ง 2 คันเนาะแล้วก็ชุดตะขอเก็บไว้ใช้ได้นะคะ กรณีถ้าคุณพี่ถอดหลังคาออก อย่าทำหายเนาะเพราะไม่งั้นต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับรถทุกคันค่ะ เพราะว่าตะขอจะออกแบบมาให้สำหรับตำแหน่งหูยึดของใครของมัน หลังคาเรา move เราโยกไปใส่คันอื่นได้ แต่ว่าตัวตะขอจำเป็นมากๆที่ต้องใส่ให้มัน match กับตัวรถรุ่นนั้นๆนะคะ แล้วก็จะมีตัวเกลียวเร่งเอาไว้สำหรับยึดหลังคาแบบนี้นะคะ เวลาเรากางไม่ให้เขาตีพับกลับนั่นเอง ส่งงานพร้อมกันเลย 2 คันสำหรับตัวหลังคาผ้าใบ 1,700 บาทนะคะ เฉพาะตัวหลังคาผ้าใบติดตั้งฟรี ไม่รวมจัดส่ง ไม่มีเก็บปลายทาง มาหน้าร้านติดตั้งให้ด้วย กรณีไม่มีจุดยึด เพิ่มหูยึดเหมือนคันรีโวคันนี้ได้เลยนะคะ รับรองว่าถูกใจแน่นอน เอาไว้สำหรับเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ เอาไว้กันแดดกันฝนนั่งได้สบายๆ คนข้างหลังจะได้ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเจอทั้งแดด ไม่ต้องเจอทั้งฝน ช่วงนี้น่าจะแดดแหละคุณพี่ ฝนอาจจะน้อยลงแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลย สวัสดีค่ะ